بسم الله الرحمن الرحيم
ทุกทุก
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
เวลามันไม่มีแล้ว
ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพ วันนี้อาจารย์อาหมัดแกมาล่าไปหน่อย แกคงไม่ทันมา ฟังท่านประธานเปิดงาน ได้กล่าวเปิดงานเมื่อสักครู่นี้
ว่า
แต่ว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยตรงเป๊ะเลย
ฮะ อะไรเนี่ย
สงสัยมีตัว
<laughs>
ผมและก็อาจารย์อาบิดีนมาทันพอดี
อ้าว อ่า
ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ท่านประธานเปิดงานอ้าวเราเปิดงานโดยการอ่านฟาติฮะห์
อืม
พร้อมๆกัน ผมก็บอกกับคนที่นั่งอยู่ด้วยว่าเอาแล้วอิหม่ามซะนาวีเอาแล้ว เขาเปิดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะปิดยังไงสงสัยจะต้องให้ครูดินซอลลอแล้วเนี่ยนะ
อ่า
วันนี้เราเรียนซุนนะห์กันแล้วก็ เราจะย้อนกลับไป เราจะย้อนกลับไปสู่ไอ้ไอ้วิธีการปฏิบัติแบบเดิมๆที่เราเคยเรียนเคยสอนเคยบอกกล่าวพี่น้องกันมาแล้วว่าพิธีกรรมอย่างนี้มันไม่มีในอิสลาม เราพูดกันมาหลายยุคหลายสมัย ยืนนานไปสงสัยเมื่อยอาจารย์อามัด
อ่า
ก็เลยต้องตักรีบหน่อย วันนี้ขอรอมชอมหน่อย ไอ้นโยบายโลกสวยเนี่ยมันทำให้ศาสนาชิบหายมาเยอะแล้วขอมาอัฟนะที่ผมต้องพูดภาษาตรงๆอย่างนี้ เพราะ เราไม่สามารถที่จะยืนหยัดตามที่เราสอนได้ เราเคยสอนว่าไอ้การอ่านฟาติฮะห์โดยเฉพาะเนี่ยพร้อมๆกันที่ผมบอกอาจารย์อาหมัดมีตัวแล้วมั้งมาก็ไม่ทัน นะแต่พูดนี่ตรงเป๊ะเลยเวลาเวลาจานิกะ อ่านอ่านฟาติฮะห์พร้อมๆกัน แล้วเมื่อกี้ใครฟาติฮะห์บ้าง ประธานจัดงานเขาชวนอ่านฟาติฮะห์น่ะใครฟาติฮะห์บ้างอัลฟาติฮะห์แล้วถ้าจะถามว่าอ่านกุรอานนี่มันไม่ดีเลย ตะบัรรุกไงเอาบารักัตจากการอ่านกุรอานไงแล้วคนก่อนหน้าเรานี่เขาไม่ดีกว่าเราเลยซอฮาบะห์ของท่านนบีน่ะเขาไม่เข้าใจเลยเขาไม่รู้ถึงคุณงามความดีอย่างอย่างที่เรารู้เลยหรือว่าศาสนานี้เนี่ยเราเรียนแล้วสามารถที่จะคิดใหม่ทำใหม่ได้ที่มีแบบฉบับที่นอกเหนือจากท่านนบีและซอฮาบะห์ได้ยึดถือปฏิบัติกันมา เราเนี่ยเรียกร้องให้กลับไปหาซุนนะห์ แต่วันนี้มีการฉีก ฉีกและฉีกให้ฉีกไง เพื่อที่จะอะไรรอมชอม รอมชอมนโยบายรอมชอมและไอ้คาถาปิดปากเนี่ยที่อาจารย์อามัดว่ามาเนี่ยเพื่อที่จะรอมชอมก็คือว่าอัตซิมูบิฮับลิลลาห์นั่นแหละ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังแต่ขอเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนว่าไอ้การเริ่มต้น คำว่าอัลฟาติฮะนี่แปลว่าการเริ่มต้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานซูเราะห์อัลฟาติฮะห์มาน่ะชื่อว่าซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ เริ่มต้นของ อัลกุรอานแต่ไม่ได้แปลว่าฟาติฮะห์ถูกประทานเป็นซูเราะห์แรก อัลฟาติฮะห์เนี่ยถูกประทานเป็นซูเราะห์ที่ห้า ลำดับที่ห้าแต่ซูเราะห์แรกที่ถูกประทานลงมาคืออะไร ที่อัลลอฮ์ลงวะฮีมาครั้งแรกคืออะไรซูเราะห์อะไร อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักใช่ไหม อ่าแต่มาถูกจัดเรียงไว้ในอัลกุรอานเป็นซูเราะห์แรกเวลาเราเปิดอัลกุรอานมาเราเจอซูเราะห์อันดับหนึ่งเลยคืออัลฟาติฮะห์ที่เรียกว่าปฐมบทนี่แปลแบบศัพท์สวยๆหน่อย ชาวอาหรับเนี่ย เวลากล่าวคำว่าฟาติฮะห์ก็จะเป็นที่รู้กันว่าอ้าวเริ่มได้ เอาเริ่มได้แต่การที่จะมาอ่านอันฮัม คือคำพูดว่าอัลฟาติฮะห์ที่ใช้แทนการเริ่มต้นกับการอ่านอัลฟาติฮะห์ทั้งต้นมันคือคนละเรื่องกันนะ แยกให้ออก เพราะงั้นไอการเริ่มต้นใดๆเอาอ่านฟาติฮะห์พร้อมๆกันอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอย่างนี้เนี่ยไม่มีในคำสอนของศาสนาพอเราไปดูการกระทำของท่านนบีเนี่ยเวลานบีจะเริ่มคุตบะห์ก็ดีจะเริ่มประชุมก็ดีเรียกซอฮาบะห์มาอบรมก็ดีนบีจะเริ่มต้นโดยการสรรเสริญอัลลอฮ์ ฟะฮามิดัลลอฮ์วะอัสนาอะลัยฮินบีจะเริ่มต้นโดยการกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์นบีไม่ได้เริ่มต้นโดยอ่านฟาติฮะห์ทั้งต้นไม่ใช่อย่าไปเข้าใจผิดฟะฮามิดัลลอฮิวะอัสนาอะลัยฮินบีเริ่มต้นโดยการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็สดุดีต่ออัลลอฮ์ นี่ไม่ได้แปลว่านบีมาอ่านฟาติฮะห์แล้วก็ชวนซอฮาบะห์อ่านพร้อมๆกันไม่ใช่ พอเริ่มต้นอย่างนี้เดี๋ยวจะเลิกยังไงอะครูดิน มันเริ่มสูตรหนึ่งแล้วก็จะปิดอีกสูตรหนึ่งมันจะไปกันไม่ได้นะเดี๋ยวครูดินต้องนำศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดเนี่ยนะ อะ จะต้องอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะงั้นที่อาจารย์อาหมัดบอกว่าบรรดาอุลามะ ที่เรียกว่ากิบาร์เนี่ยเวลาเขาตอบคำถามในเรื่องเนี้ยเขายืนยันว่าสิ่งใดที่ไม่มีแนวทางแบบอย่าง และเอามาทำเป็นแนวทางแบบอย่างกำหนดขึ้นเองนะมันเป็นบิดอะห์มันเป็นอุตริกรรมในศาสนา แล้วถ้าเราจะไม่พูด เดี๋ยวพี่น้องซุนนะห์ก็เข้าใจว่าเออมันทำได้สิ ก็เพราะ อุลามะใหญ่เขาทำโต๊ะครูใหญ่ๆเขาทำแล้วถ้าเราเงียบล่ะ
ผมผมถึงบอกไงมันอันตรายไง
เออ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะพี่น้องนะ การที่มาชี้นำในเรื่องบิดอะห์เนี่ยผมบอกเลยนะผมเรียนถึงประธานจัดงานเลยนะต้องรับผิดชอบนะ ต้องรับผิดชอบนะ ประธานจัดงานหรือคนที่มีสิทธิ์อะไรต่างๆนานาที่จัดงานแล้วเอาคนแบบนี้มา เผยแผ่บิดอะห์อย่างนี้ถ้ามีใครทำตามประธานจัดงานโดนด้วย ชัดไหม
อาจารย์อามัด
ผมเตือนอันนี้ผมเตือนแต่ว่าถึงว่าจะเคืองผมไม่เชิญผมต่อไปอัลฮัมดุลิลลาห์ผมคือนะซีฮะห์ ถ้ามีอย่างนี้อีกโดนกันหมดเลยนะผมบอกกันนะที่เชิญมาน่ะแล้วมาถ่ายทอดบิดอะห์เนี่ยโดนกันหมดเลยนะนี่ผมเตือนนะซีฮะห์นะครับอืม
เราเราถือว่า
ครับ
ที่เราพูดนี่เราก็ให้คำชี้แนะให้คำตักเตือนแล้ว
อืม
ให้พี่น้องได้เข้าใจในข้อเท็จจริง ส่วนตัวท่านนี่ เราก็คิดดีกับท่านไว้ก่อนว่าท่านอายุเยอะแล้ว ท่านอาจจะเบลอๆไปบ้าง
ผม อ๋ออันนั้น
อะไรไปบ้างก็เอาว่ากัน
แต่ว่าคนที่มีสิทธิ์มีอะไรที่ว่าต้องเอามาเนี่ย
เอา
ถามหน่อยหนีหุกกลมอัลลอฮ์พ้นไหม
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันอาจารย์อามัด
อ่าอ่านี่ผมเตือนไว้ผมเตือนไว้ไม่รู้ว่าโดนใครก็ต้องรับกันไป
เอาเอาอย่างนี้อาจารย์อามัด
อ่าครับ
เราไม่หุกกลมที่ตัวคน
อ่า
เพราะเขาอาจจะเบลอก็ได้
อ่าคนที่เบอร์ไม่มีปัญหา
หรือเขาอาจจะอะไรก็ได้
หุกกลมรอดอยู่แล้ว
แต่เราหุกกลมที่การกระทำ
อ่า
เพราะงั้นเราพูดถึงการกระทำนะ
อืม
เราพูดถึงการกระทำว่าการเปิดงานโดยการอ่านฟาติฮะห์พร้อมๆกันเนี่ยเป็นบิดอะห์
อืม
เอาพี่น้องเข้าใจหรือยัง เดี๋ยววันเสาร์หน้างานที่ไหน งานที่พัทยาจะใช้สูตรนี้อีกไหม
อืม
แล้วเสาร์ต่อไปงานที่ไหนเพราะมันเข้าฤดูงานละ มันก็จะมีงานทุกเสาร์ทุกเสาร์ทุกเสาร์ถ้าเราไม่พูดเราปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเดี๋ยวงานต่อไปมันก็มีงานซุนนะห์ต่อต่อไปมันก็มีแล้วมันก็จะสืบสานเรื่อยไปคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำดีแล้วก็ทำได้ ใช่ไม่ใช่ อ่า ตกลงว่าตกลงว่าเราเราฮุกกลมที่การกระทำนะ
ครับ
อ่าแต่นี้ในสังคมของเราเนี่ยมีดูอาปิดปาก ดูอาปิดปากอย่างที่ว่าก็คือเอาอายะอัลกุรอานที่อาจารย์อาหมัดได้อ่านนี่แหละที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอัตซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกู เราแปลกันว่ายังไงอ่ะเราแปลว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงยึดสายเชือกของอัลลอฮ์โดยพร้อมเพรียงและอย่าแตกแยกกันเราแปลอย่างนี้ใช่ไหม เราแปลแบบให้เข้าใจรวมๆอย่างเงี้ยแหละเหมือนกับเราแปลบิสมิลลาห์ เวลาเราแปลบิสมิลลาห์ก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีเสมอหรือผู้ทรงกรุณาปราณียิ่งผมก็เคยถามว่าไอ้คำไหนมันแปลว่ากรุณาไอ้คำไหนมันแปลว่าปราณีคำไหนมันแปลว่าเมตตาวะเนี่ยฮะ หรือว่าแปลๆให้มันครบๆเต็มๆให้มันผ่านๆไป แต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพราะอัลเราะห์มานก็มาจากรอฮีมาอัลรอฮีมก็มาจากรอฮีมาแต่ศัพท์สองคำเนี่ยมันอยู่ในรูปต่างกันมันมีความหมายต่างกันแปลว่าอัลเราะห์มานแปลว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาต่อสรรพสิ่งในดุนยาในดุนยาเนี่ยได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์หมดแหละไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์คนกาเฟรก็ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์มีริสกีในการดำรงชีพใช่ไม่ใช่ได้รับความเมตตาหมดแต่อัลรอฮีมถูกสงวนไว้เป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์มีเฉพาะให้แก่บรรดามุมินผู้ศรัทธาเท่านั้นในวันอาคิเราะห์ตอนนี้ในอายะห์ข้อความที่บอกว่าใช้เป็นคาถาปิดปากบรรดาผู้รู้ครูอาจารย์และบรรดาผู้คนก็คือวะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญามีอะวะลาตะฟัรรกูพวกเจ้าทั้งหลายจงยึดสายเชือกของอัลลอฮ์พี่น้องตั้งหลักทำความเข้าใจในอายะห์นี้ให้ดี อัลลอฮ์สั่งให้ยึดอะไรขึ้นต้นน่ะ ถ้าขึ้นต้นคำสั่งของอัลลอฮ์สั่งให้ยึดกันเอง ถ้าลงท้ายเอาอย่าแตกกันเพราะอะไรเพราะขึ้นต้นสั่งให้ยึดกันเองใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ถ้าขึ้นต้นสั่งให้ยึดกันเองลงท้ายก็อย่าแตกกันแต่ขึ้นต้นอัลลอฮ์สั่งให้ยึดอะไรบิฮับลิลละอัลลอฮ์ไม่ได้สั่งให้ยึดกันเอง อย่าไปเข้าใจผิด นะเราไปแปลว่าจงสามัคคีกันยึดกันเองไงเป็นแบบลูกเสือพวกเราเรามาชุมนุมสามัคคีชุมนุมอ่ะ จับมือสามัคคีชุมนุมอะไรลูกเสือ จับกันเองยึดกันเองไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งให้เรายึดกันเองบนพื้นฐานของถูกและผิด อิสลามไม่ยอมนะให้เอาผิดกับถูกไปปนกันไปรวมกัน โดยไม่จำแนกแยกแยะไม่ได้ อิสลามให้แยกถูกแยกผิดเพราะพฤติกรรมของการเอาผิดและถูกไปปนกันมันคือพฤติกรรมของพวกยะฮูดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่สี่สิบสองนี่อัลลอฮฺบอกวะลาตัลบิซุลฮักกบิลบาติลพวกเจ้าอย่าเอาเท็จมาปนกับจริงทั้งๆที่อัลลอฮ์ให้กุรอานมาเป็นความจริงให้นบีมุฮัมมัดมาก็เป็นความจริงคืออัลฮักคือสัจธรรมอิสลามที่มุฮัมมัดนำเอามาคือสัจธรรมเพราะงั้นอย่าเอาบาติลมาอย่าเอาเท็จมาปน มูซาก็เป็นรอซูลของอัลลอฮ์จริงๆเตารอตก็คือวะฮีของอัลลอฮ์จริงๆเพราะงั้นอย่าเอาความเท็จมาปนว่าอิสลามไม่ยอมให้เอาจริงปนเท็จ นี่คือฐานของศาสนาอิสลามนะและถ้าเราอ่านหะดีษที่เกี่ยวกับการอิงการมุงกัร อะไรล่ะอิงการมุงกัรก็คือให้ต่อต้านคัดค้านปฏิเสธสิ่งที่เป็นมุงกัร อิสลามไม่ยอมให้ ยอมยอมหยวนหยวนกันได้ไม่ใช่ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้ต้านไอ้สิ่งที่ไม่ถูกต้องจะทำด้วย ศักยภาพที่เรามีแค่ไหนระดับไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ไม่ให้เรายินยอมหรือสมยอมกับความเท็จเพราะงั้นท่านนบีบอกมันรออามิงกุมมุงการอนใครก็ตามที่เห็นสิ่งที่เป็นมุงกัร สิ่งที่เป็นมุงกัร อะไรอะสิ่งที่เป็นมุงกัร สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง หะดีษบทเนี้ยที่ซอฮาบะห์เขารายงานเนี่ย ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด รายงานเนี่ยคือเหตุการณ์ที่ หลังจากนบีเสียไปแล้วก็มายุคการปกครองของ บรรดาคอลีฟะห์แต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคมาถึงยุคของมุอาวิยะห์อิบนุอบีซุฟยาน มัรวานบินฮะกัมคุตบะห์วันวันอีดก่อนละหมาดอีด ทั้งทั้งที่ในยุคของนบีเนี่ยเขาละหมาดอีดก่อนและคุตบะห์ทีหลังใช่ไหม ละหมาดอีดแล้วคุตบะห์ทีหลังในยุคของนบีก็เป็นอย่างนี้ในยุคของอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีบรรดาซอฮาบะห์เขาทำกันมาอย่างนี้แต่พอมาถึงยุคของมัรวานบินฮะกัมที่เป็นผู้ปกครองมะดีนะห์ในเวลานั้นเนี่ย ทำยังไงคุตบะห์ก่อนเพราะอะไรเพราะถ้าละหมาดก่อน แล้วคนมันก็กระจายมันไม่ฟังคุตบะห์เพราะงั้นก็เลยเอาคุตบะห์มาไว้ก่อนทำให้เหมือนวันศุกร์ไงคุตบะห์ก่อนแล้วค่อยละหมาด ไอ้สูตรนี้มันไม่ใช่นี่ พอไม่ใช่ ก็ชายคนหนึ่งลุกขึ้นค้าน บอกต้องละหมาดก่อนแล้วค่อยคุตบะห์ต้องละหมาดก่อนแล้วค่อยคุตบะห์ต้องละหมาดก่อนแล้วค่อยคุตบะห์ยืนค้านอยู่อย่างเงี้ยไม่ยอมไม่ไม่ยอมลดไม่ยอมนั่งจนกระทั่งอับดุลลาห์อิบนิมัสอูดบอกชายคนที่ค้านเนี่ยเขาพูดถูกแล้ว เพราะฉันได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมันรออามิงกุมมุงการันใครก็ตามที่เขารู้เขาเห็นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องฟันอยู่กอยรฮูบิยะดีเขาต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันด้วยมือของเขา วะอิลลัมยัสตะติแต่ถ้าหากไม่สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงได้ฟาบิลิซานีต้องพูดจาบอกกล่าวฟาอิลลัมยัสตะติแต่ถ้าไม่สามารถที่จะทำได้ฟาบิกัลบิหัวใจของเขาจะต้อง คัดค้าน เพราะงั้นอิสลามไม่ยินยอม ให้เรานิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้องทำได้แค่ไหนอ่ะสมมติว่าพี่น้องไม่มีความสามารถ จะต้องแสดง อาการรังเกียจไม่เห็นด้วยไม่ใช่ ถ้าพูดได้พูดแจงได้แจง แต่ถ้าพูดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หัวใจมันต้องไม่ยอมรับไอ้ความไม่ถูกต้องอันนั้น เพราะอิสลามไม่ยีไม่ไม่ให้เรานิ่งเฉยและไอการที่เอาหัวใจไปต่อต้านไปคัดค้านเนี่ยนบีบอกว่าซาลิกะอัดอาฟุลอีมานมันเป็นอีมานที่อ่อนที่สุดแล้ว เพราะงั้นที่นบีสั่งให้ยึดน่ะ ไอ้ไม่ใช่ไม่โทษที่ไม่ใช่นบีอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ที่อัลลอฮ์สั่งให้ยึดน่ะวะอาตาซีมูพวกเจ้าทั้งหลายจงยึดให้ยึดกันเองแบบถูกและผิดใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่และอัลลอฮ์สั่งให้ยึดอะไรบิฮับลิลลาห์ให้ยึดสายเชือกของอัลลอฮ์นี่แปลตรงตัวภาษานะคำว่าฮับลุนแปลว่า มันแปลว่าเชือกคำนี้ในทางภาษาเขาเรียกว่าอิสติอาเราะห์เป็นการยืมคำมาใช้มันไม่ได้แปลว่าเชือกจริงๆแต่มันหมายถึง แนวทางที่เป็นเกลียวที่มั่นคง มันคืออะไร มันคือศาสนาของอัลลอฮ์เพราะงั้นบิฮับลิลลาห์ยะนีบิดีนิลลาห์ให้ยึดสายเชือกของอัลลอฮ์นะหมายถึงให้ยึดศาสนาของอัลลอฮ์ ทุกคนมีหน้าที่ต้องยึดศาสนาของอัลลอฮ์ยึดพันธสัญญาของอัลลอฮ์ทุกคนต้องมายึดบนสิ่งนี้ไม่ใช่ยึดกันเอง เพราะงั้นพอขึ้นต้นเข้าใจอายะผิดอ่ะ พอลงท้ายมันก็ มันก็ผิดไปด้วยเพราะขึ้นต้นผิดลงท้าย เลยหายนะเพราะงั้นขึ้นต้นอัลลอฮ์สั่งให้ยึดศาสนาของอัลลอฮ์ยึดคำสั่งของอัลลอฮ์โดยพร้อมเพรียงวะลาตะฟัรรกู และอย่าแตกออกจากศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ได้แปลว่าอย่าแตกแยกกัน เพราะถ้าแปลว่าอย่าแตกแยกกันต้องสามัคคีกันไว้อย่าแตกแยกกันคนที่ทำให้แตกเป็นคนแรกคือมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาซอฮาบะห์ที่ไม่ยินยอมกับความเท็จ เอ้ยแปลว่าคนในยุคแรกนี่เขาไม่เข้าใจกุรอานได้ไหมอ่ะ เอ้ยกุรอานถูกเข้าใจใหม่ อย่างนั้นหรือไง หรือเราน่ะเข้าใจกุรอานผิดเข้าใจวัตถุประสงค์และเป้าหมายของอัลลอฮ์ผิดตกลงใครถูกใครผิดคนยุคแรกผิดหรือเราผิดเราน่ะผิดเพราะงั้นพอเอามาใช้อย่างอีลุ่ยฉุยแฉก เอามาใช้อย่างที่อารมณ์ของเราจะเอาถูกก็ไม่พูดผิดก็ไม่บอกอะไรก็ไม่เตือนไม่พูดจาบอกกล่าวกันทำไมอ่ะ พอพูดไปแล้วเฮ้ยไอ้พวกนี้มันแปลก ทำไมอ่ะเขารวมกันหมดแล้วพี่น้องเห็นไหม สังคมเนี่ยมันเริ่มชัดเจน การเมืองก็เริ่มชัดเจนใครขั้วไหนขั้วไหนมันเริ่มปรากฏให้เห็น การเมืองก็เริ่มชัด แล้วศาสนามันเริ่มชัดไหม วันนี้ใครยืนหยัดใครยึดมั่นใครยืนจริงๆใครรอมชอมกับความเท็จ ใครหยวนหยวน มันเริ่มชัดเจนผมไม่ต้องบอกหรอกพี่น้อง มีสติปัญญาแลมองก็เห็น ไอ้ที่ว่าเจ๋งว่าเจ๋งไปแล้ว กลับไปแล้ว กัดซุนนะและยืนซุนนะมันมั่นไปกันแล้ว เพราะวันนี้มันเริ่มชัดแต่ปัญหาว่าใครจะชัดไม่ชัดน่ะตัวเรานี่ชัดเจนไหม ที่สำคัญก็คือตัวเรานี่ต้องชัดเจน เวลาที่เราออกจากดุนยาไปเนี่ยอะกีดะห์ของเราต้องชัดอิบาดะห์ของเราต้องชัด ต้องชัดไหม ต้องชัดไม่ใช่วันนี้อะกีดะห์ยังเบลออยู่เชื่อยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ เพราะงั้นพวกโลกสวยอ่ะ เฮ้ยเชื่อเชื่อกันไปเฮ้ยทำทำกันไปพวกเนี้ยทำให้ศาสนาชิบหายทำให้สังคมชิบหายแล้วก็มีโต๊ะครูที่พาชิบหายอย่างนี้อยู่ในสังคมของเราเนี่ย พยายามที่จะรอมชอมตักรีบตักรีบกันในในอะไรในเรื่องของซุนนะห์บิดอะห์ยังไม่พอวันนี้มีบางคนยังพยายามตักรีบระหว่างซุนนะห์กับชีอะห์อีกเอาเอาเข้าไป